วงจรอุบาทของการยึดอำนาจรัฐประหาร เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า แล้ว เมื่อคณะราษฎรยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ แล้วบริหารประเทศปกครองประเทศไม่ได้ สุดท้ายก็เข่นฆ่ากันเอง หลังจากนั้นอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย ก็ผลัดเปลี่ยนเวียนว่ายไปอยู่ในมือของพวกนักการเมือง นักการเมืองก็มีทั้งดีทั้งชั่ว ถ้าคนดีๆส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่ค่อยได้ เพราะไม่โกงไม่กินไม่โกหก แต่พอนักการเมืองชั่วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวสร้างความเสียหายให้ประเทศ ผลสุดท้ายประชาชนทนไม่ไหว ทหารก็ขับรถถังออกมายึดอำนาจ ก็ทำรัฐประหาร ตัวทหารเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนก็มีทั้งดีและชั่วเหมือนกัน ถ้าเจอทหารที่ไม่ดีที่ชั่ว ก็ยึดอำนาจครองอำนาจยาวนาน กลายเป็นรัฐเผด็จการอยู่พักใหญ่ ผลสุดท้ายประชาชนทนไม่ไหว ก็ออกมาเรียกร้อง ก็มีการสลายการชุมนุมก็มีเข่นฆ่า ประชาชนก็ตายอีกครับ ถ้าโชคดีหน่อยเจอทหารดีๆ เขายึดอำนาจมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ผลสุดท้ายก็คืนอำนาจให้ประชาชน แต่วัฏจักรนี้ก็ไม่พ้น เพราะประชาชนก็ตกเป็นทาสของนักการเมือง ผลสุดท้ายนักการเมืองมาเกลี้ยกล่อมมาล้างสมองมาให้ผลประโยชน์ อุตส่าห์ต่อสู้จนได้อำนาจอธิปไตยกันกลับคืนมา ผลสุดท้ายพี่น้องประชาชนก็เอาไปถวายให้ท่านนักการเมือง นักการเมืองก็มีทั้งดีและชั่วอีกเหมือนเดิมครับ ผลสุดท้ายถ้าได้นักการเมืองชั่ว ก็จะมีคนไม่พอใจ ผลสุดท้ายทหารก็ออกมาอีก เวียนว่ายอยู่งี้ไม่มีจบสิ้นชั่วกับชั่วกัน นี่คือวัฏจักรของการเมืองไทย นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีการยึดอำนาจรัฐประหาร พี่น้องประชาชนคนไทยเราจะทำยังไง เราไม่พอใจการยึดอำนาจ แต่พวกเราก็มีส่วนร่วมสมยอมกับพวกนักการเมืองต่างๆ ผลสุดท้ายพวกเราทุกคนก็ร่วมกันพาประเทศไทย เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร อยู่ในวัฏจักรอันทุกข์ทรมาน ไม่เจริญก้าวหน้าไม่พัฒนาไปไหน อยู่อย่างนี้ตลอดไปจริงๆเหรอ?